มีการถามมาว่าสติปัฏฐานสี่ เป็นบ่อเกิดของกุศลธรรมทั้งปวง และสามารถชำระบาปและอกุศลธรรมที่นอนเนื่องในขันธสันดาน ให้หมดสิ้นไปได้ อยากทราบว่ากระบวนการทำงานของ ระบบสติปัฏฐานสี่นี้ มันเป็นบ่อเกิดแห่งกุศลธรรม และมันชำระอกุศลวิบากได้อย่างไร การตอบ ในข้อคำถามนี้ ก็มี เรื่องต้องทำความเข้าใจ เกี่ยวกับ สติปัฏฐานสี่ ให้เข้าใจว่า สติปัฏฐานสี่เป็นระบบการเจริญวิปัสสนา คำว่าการเจริญวิปัสสนาก็หมายถึงระบบของการ สร้างปัญญา เครื่องตรัสรู้ให้เกิด ไม่ใช่เป็น เรื่องของการปฏิบัติ ด้วยลักษณะ ของการกำลังทำหน้าที่ละ อาสวะ ไม่ใช่เป็นเรื่องของการกำลังทำหน้าที่ละกิเลสใดๆในหน้าตาของระบบปฏิบัติ เป็นระบบปฏิบัติที่มุ่งการสร้างความเห็นแจ้งให้เกิดเพียงอย่างเดียวเท่านั้น ไม่ใช่มีการปฏิบัติด้วยลักษณะของการกำลังละสิ่งใดๆหรือกำลังปล่อยหรือกำลังวางสิ่งใดๆการปฏิบัติ ในแง่ของ การกระทำวิปัสสนา จะเป็นเรื่องการสร้างปัญญาให้เกิดขึ้น เพียงอย่างเดียวเท่านั้น เมื่อปัญญาที่แท้จริงเกิดขึ้นแล้ว เจ้าตัวปัญญาที่แท้จริงที่ถูกสร้างขึ้น จะให้ผลต่อเนื่องของมันเอง คือทำให้เกิดความสิ้นราคะโทสะโมหะ สิ้นตัณหาอุปาทานของมันเอง โดยไม่ต้องมีกระบวนการการไปนั่งละ ไม่ต้องมีกระบวนการการต้องไปทำจิตให้ปล่อยวางสิ่งใดๆ ดังนั้นใน เรื่องของสติปัฏฐานสี่ จึงเป็นเรื่อง ที่มีการกล่าวถึงว่าเป็นระบบปฏิบัติที่มุ่งสร้างปัญญาเครื่องตรัสรู้ให้เกิด และเป็นเรื่องของการเจริญปัญญา ให้เข้าถึงความเห็นแจ้งต่อกาย เห็นแจ้งต่อเวทนา เห็นแจ้งต่อจิต เห็นแจ้งต่อธรรม คำว่าเห็นแจ้งนั้นหมายถึงเป็นการเห็นด้วยปัญญา และต้องใช้คำว่าเห็นแจ้ง เพราะว่า ปัญญาในทางศาสนาจะต้องเกิดขึ้นจากการตามศึกษา ด้วยการดูจากของจริง พอมีคำว่าดูจึงใช้คำว่าเห็น และสิ่งที่เป็นของจริงที่ต้องดู เพื่อให้เกิดความ รู้แจ้งต่อสิ่งที่ดูนั้นให้สำเร็จ พระองค์ก็ทรงวางไว้สี่เรื่อง โดยเรียงลำดับสิ่งที่ต้องไปตามดู จากเรื่องที่ง่ายที่สุดตื้นที่สุด ไปจนถึงเรื่องที่ อยู่ท้ายสุด และเป็นสิ่งที่ลึกที่สุด พระองค์ได้ทรงวางเรื่องราวที่บุคคลต้องไปทำการตามดู และเมื่อตามดูแล้วก็ต้องเกิดการดู ในลักษณะที่จะต้องพัฒนาการเห็นแจ้งให้เกิด ดูแล้วต้อง ดูจนกว่าจะเห็นแจ้งสิ่งนั้นให้ได้ ในขั้นตอนการดูแล้วสร้างความเห็นแจ้งให้เกิดนั่นแหละมันจึงเป็นขั้นตอนการดูด้วยลักษณะ จะต้องมีการทำความเข้าใจจนกว่าจะเข้าใจได้อย่างถึงที่สุด จึงเรียกความเข้าใจชนิดที่ถึงที่สุดนั้นว่าเห็นแจ้งแทงตลอด คำว่าเห็นแจ้งหมายถึงมีความกระจ่างครบถ้วน ในทุกแง่มุมชนิดไม่เหลือความเคลือบแคลงสงสัย ชนิดไม่เหลือข้อที่ จะต้องมาศึกษามันอีกต่อไปว่ามันเป็นอย่างไร นี่คือคำว่าเห็นแจ้ง พระพุทธองค์ได้ทรงทำการ ศึกษา จนเห็นแจ้งกาย เมื่อเห็นแจ้งกายอย่างครบถ้วนแล้วรู้แจ้งกายทั้งอย่างหยาบอย่างปราณีตอย่างละเอียดทั้งใกล้ทั้งไกลทั้งภายในภายนอก ทั้งเหตุเกิดทั้งความดับทั้งธรรมชาติตามเป็นจริงทั้งสาระไม่สาระทั้งคุณทั้งโทษ การศึกษาในทุกแง่มุมอย่างนี้ จนเข้าใจธรรมชาติอย่างครบถ้วนอย่างนี้ มันให้ผลเป็นความเข้าใจและความรู้สึกขึ้นมาของมันเองว่า กายเป็นสิ่งที่บุคคล ไม่ควรจะถือเอามาเป็นของเรา และกายเป็นสิ่งที่มีโทษภัย ไม่มีแก่นสาร เป็นสิ่งที่นำพาความรู้สึก ให้เบื่อหน่าย นำพาความเข้าใจให้ปล่อยวางของมันเอง เมื่อรู้แจ้งกายอย่างถูกต้องบริสุทธิ์ การศึกษาหมวดกายานุปัสสนาเมื่อกระทำการค้นคว้าจน เข้าถึงความรู้แจ้งกายอย่างบริสุทธิ์ครบถ้วนแล้ว พระพุทธองค์ ก็ทำการศึกษาในหมวดต่อไป คือหมวดเวทนานุปัสสนา ซึ่งก็กระทำเช่นเดียวกับหมวดกายคือทำการตามดู เวทนาที่เป็นของจริง ดูแล้วทำการศึกษาเพื่อให้เกิดความเห็นแจ้งต่อเวทนา จนการศึกษานั้น กระทำได้อย่างบริสุทธิ์สมบูรณ์ ความเห็นแจ้งต่อเวทนาเมื่อเกิดขึ้น สิ่งที่ตามมาด้วยคือจิตย่อมเกิดความเบื่อหน่าย จางคลาย แล้วก็เกิด การปล่อยวางต่อเวทนานั้น ซึ่งการปล่อยวางก็เป็นเรื่องของการเป็นเองอีก มันไม่ใช่เป็นความตั้งใจว่าต้องทำการปล่อยวาง เนื้อหาความรู้ที่บริสุทธิ์ถูกต้องมันจะมีทิศทางให้ผู้รู้ผู้เข้าใจแจ่มแจ้งนั้น มีทิศทางที่จะรู้สึกเบื่อรู้สึกหน่ายและเกิดการคลายของมันเอง นี่คือหน้าตาความรู้ ว่าเมื่อเป็นความรู้แท้จริงเป็นความรู้ที่บริสุทธิ์บริบูรณ์แล้ว มันจะให้ผลในทางจิตใจ ที่จะน้อมไปในทางรู้สึกว่าเป็นสิ่งไม่มีแก่นสาร เป็นสิ่ง เป็นโทษเป็นสิ่งเป็นภัยเป็นสิ่งที่ควรจะต้องวาง ไม่ควรจะยึดถืออันนี้คือ ผลแห่งความรู้สึกที่จะเกิด ภายหลังจากความเข้าใจที่แท้จริงนั้นเกิดขึ้นแล้ว นี่คือข้อของการทำการศึกษาต่อ สติปัฏฐานสี่ ทั้งในหมวดจิตตานุปัสสนาและก็หมวดธรรมานุปัสสนา ก็จะให้ผล เป็นการปล่อยวางของมันเองเมื่อรู้ชอบ ซึ่งเรา ถ้าศึกษาพุทธศาสนาให้ลึกสักหน่อยเราจะได้ยินคำนี้บ่อยมากว่า อุปทานทั้งสี่ของเราสิ้นไปเพราะรู้ชอบอันนี้ก็จะมีอยู่มาก คำถามที่ว่าสติปัฏฐานสี่เป็นบ่อเกิดของกุศลธรรมทั้งปวง และสามารถชำระบาปอกุศลธรรมที่นอนเนื่องในขันธสันดานให้หมดสิ้นไปได้เนี่ย มันหมายความว่ายังไง มันหมายความว่าการ อบรมปฏิบัติด้วยการศึกษา เกิดความเห็นแจ้งต่อกายเวทนาจิตธรรม จนความเห็นแจ้งนั้นเกิดขึ้น ครบถ้วนได้สำเร็จ การศึกษาเมื่อเกิดขึ้นครบถ้วนสำเร็จ นั้นหมายถึงว่าปัญญาเครื่องตรัสรู้หรือความเห็นแจ้ง ในอริยสัจสี่ก็จะปรากฏ การเจริญวิปัสสนาก็คือการสร้างปัญญา แล้วเจ้าปัญญาที่บุคคลควรต้องสร้าง และเป็นปัญญาอันเป็นที่มุ่งหมายสำคัญว่าต้องสร้างให้สำเร็จให้ได้ก็คือปัญญา ในเขตความรู้เรื่องอริยสัจทั้งสี่นั่นเอง ระบบสติปัฏฐานสี่ เมื่อเข้าใจ ธรรมชาติของสติปัฏฐานสี่ได้ถูกต้อง จะต้องเข้าใจได้ว่าการเจริญสติปัฏฐานสี่ก็คือการสร้างความรู้เรื่องอริยสัจทั้งสี่ให้เกิดขึ้นให้มีขึ้นอย่างสมบูรณ์นั่นเอง ถ้าสติปัฏฐานสี่เป็นการเจริญสติปัฏฐานสี่ที่ถูกต้อง ก็หมายถึงว่าสติปัฏฐานสี่จะต้องเป็นการเจริญวิปัสสนาที่แท้จริงนั่นเอง ซึ่งมันเป็นสิ่งเดียวกัน และการเจริญวิปัสสนาก็คือการเจริญปัญญา คำว่าเจริญปัญญาก็คือการสร้างปัญญาให้เกิดขึ้นให้เจริญขึ้นให้มีขึ้น แล้วเจ้าปัญญาที่จะต้องสร้างให้มีให้เกิดอันเป็นปัญญาที่เป็นที่มุ่งหมายที่แท้จริงของการศึกษาปฏิบัติ ก็คือปัญญาในเขตความรู้แจ้งอริยสัจ ซึ่งเป็นที่สุดของการเจริญปัญญา เพราะว่าเมื่อใดก็ตาม ความเห็นแจ้งในอริยสัจสี่ซึ่งเป็นตัวปัญญาที่สมบูรณ์นั้นเกิดขึ้นได้สำเร็จ ก็คือบุคคลนั้น ได้ชื่อว่าปฏิบัติมาจนถึงจุดที่จบเรื่องราวการปฏิบัติได้โดยสมบูรณ์ เพราะความเห็นแจ้งอริยสัจคือตัววิชชา เมื่อใดมีวิชชาเมื่อนั้นก็จะมีวิมุตติด้วย และเมื่อใดเห็นแจ้งอริยสัจก็คือบุคคลนั้นเข้าถึงฐานะของบุคคลผู้สิ้นอวิชชาอยู่ในทีนั้นด้วย สติปัฏฐานสี่จึงเป็นบ่อของการเกิดกุศลธรรมในแง่ที่ว่า ตัวสติปัฏฐานสี่เองก็เป็นระบบปฏิบัติในฝักฝ่ายของกุศลธรรม และตลอดของการบ่มเพาะการเจริญสติปัฏฐานสี่ ก็คือกำลังบ่มเพาะธรรมอันเป็นกุศลอยู่โดยตลอด เพราะในขณะแห่งการเจริญวิปัสสนา ก็จะต้องถึงพร้อมด้วยจิตที่ สมดุลทั้งสมาธิและศีล สติสัมปชัญญะ และตลอดการบ่มเพาะ ปฏิบัติ สิ่งที่กำลังก่อเกิดคือความรู้ที่ถูกต้องและความรู้สึกที่ถูกต้อง และในท้ายที่สุด เมื่อการเจริญสติปัฏฐานสี่ กระทำโดยสำเร็จบนทิศทางที่ถูกก่อความเห็นแจ้งบริสุทธิ์ทั้งกายเวทนาจิตธรรมได้สำเร็จ กุศลธรรมที่มีพลัง และมีคุณค่าสูงสุดก็คือ ตัวปัญญาเครื่องตรัสรู้หรืออริยสัจทั้งสี่นั้นปรากฏขึ้นมา อย่างครบถ้วน ความเห็นแจ้งอริยสัจนี่ก็เป็น มหากุศลธรรมอันหนึ่งที่ทรงพลังอย่างมาก ในทางที่จะ สร้างการชำระ ล้างราคะโทสะโมหะที่ฝังลึกในภายใน เป็นสิ่งที่มีพลังในการประหารทำลายกิเลส ให้หมดสิ้นได้โดยแท้จริงชนิดไม่มีการกลับกำเริบขึ้นมาได้อีก เท่ากับว่าสิ่งที่ไปทำลายกิเลสให้หมดสิ้นก็คือตัวความเห็นแจ้งอริยสัจ แต่ตัวสติปัฏฐานสี่กลับเป็นตัวสร้างความเห็นแจ้งอริยสัจให้เกิดไม่ใช่เป็นตัวทำลายกิเลสหรือทำลายบาปอกุศล ในข้อตรงนี้ก็ยังต้องใช้ชื่อว่าสติปัฏฐานสี่เป็นระบบปฏิบัติที่เป็นบ่อเกิดของกุศลและเป็นสิ่งที่สามารถชำระบาปอกุศล ถอนรากของกิเลสได้ ซึ่งการใช้คำว่าสติปัฏฐานสี่เป็น สิ่งที่สามารถชำระบาปและถอนรากอกุศลเนี่ย เขาหมายเอาถึงว่าสติปัฏฐานสี่ เป็นระบบปฏิบัติ เป็นวิธีเดียวเท่านั้น ที่จะสามารถสร้างความเห็นแจ้งอริยสัจหรือสร้างตัววิชา ที่แท้จริงให้เกิดขึ้นได้ ไม่มีวิธีปฏิบัติอะไรไม่มีการปฏิบัติแบบไหน จะสร้างความเห็นแจ้งอริยสัจทั้งสี่ให้เกิดขึ้นได้นอกจากการปฏิบัติในแบบของการเจริญสติปัฏฐานสี่ เมื่อมีการเจริญสติปัฏฐานสี่ ผลแห่งการเจริญสติปัฏฐานสี่ จะสร้างเจ้าตัวปัญญาหรือเจ้าตัววิชา เรื่องอริยสัจทั้งสี่ประการขึ้นมา และเมื่อมีความรู้ในอริยสัจเกิดขึ้นแล้ว สิ่งที่เป็นตัวทำลายกิเลสโดยแท้จริงก็คือความรู้ในอริยสัจนี้เอง ที่จะเป็นสิ่งที่นำพาการทำลายทั้งอวิชชา ราคะโทสะโมหะตัณหาอุปาทาน กิเลสที่ฝังลึกนอนเนื่องในขันธสันดาน ทั้งอาสวะทั้งอนุสัย ล้วนสิ้นไปด้วยความเห็นแจ้งอริยสัจที่แท้จริง และในการ เข้าถึงความเห็นแจ้งอริยสัจอันนี้ นำพาการทำลายกิเลสให้หมดสิ้นโดยสมบูรณ์แล้ว สิ่งที่เกิดต่อเนื่องตามติดมาคือความหลุดพ้น และเจ้าความหลุดพ้นก็จะ นำพาให้บุคคลนั้นลุถึงนิพพานอันเป็นปริโยสาร ทำให้บุคคลผู้หลุดพ้นได้รู้ว่านิพพานเป็นอย่างไร ที่สุดทุกข์นั้นเป็นอย่างไร กลายเป็นว่าสติปัฏฐานสี่เป็นระบบปฏิบัติ ระบบเดียวที่จะสร้างความเห็นแจ้งอริยสัจให้เกิด และในขณะเจริญสติปัฏฐานสี่มันไม่ได้มีการละกิเลสอะไรเลย ไม่ได้มีมิติของการมานั่งละนั่งสู้นั่งจัดการนั่งปล่อยวางสิ่งใดๆแต่ระบบสติปัฏฐานสี่กลับมีมุมการปฏิบัติหันไปในทิศทางเดียวคือมุ่งสร้างความเห็นแจ้งให้สำเร็จ สร้างความเห็นแจ้งกายเวทนาจิตธรรมให้สำเร็จ ด้วยแง่ของการผ่านวันคืนที่จะตามระลึกตามศึกษาตามค้นคว้าตามทำความเข้าใจ จนกว่าเขตความเข้าใจนั้นจะถึงจุดที่บริสุทธิ์แจ่มแจ้ง หมดความสงสัย เมื่อความบริสุทธิ์แจ่มแจ้งหมดความสงสัยกระทำมาครบถ้วนทั้งเห็นแจ้งกายเวทนาจิตธรรม ความเห็นแจ้ง ต่อกายเวทนาจิตธรรม ก็จะสะท้อนหน้าตาออกมาเป็นความรู้แจ้งอริยสัจทั้งสี่ และพอมาถึงจุดนี้ความเห็นแจ้งในอริยสัจสี่ที่ถูกสร้างขึ้นสำเร็จแล้ว ก็จะทำหน้าที่ของการทำลายกิเลสของมันเองโดยไม่ต้องมีเจตนาเพื่อการละหรือเพื่อการวางสิ่งใด เพราะการปฏิบัติที่แท้จริงเนี่ย บุคคลต้องสร้างปัญญาที่แท้จริงให้เกิด เมื่อปัญญาที่แท้จริงเกิดขึ้นแล้ว ผลแห่งปัญญาจะนำพาจิตใจของคนนั้นให้เบื่อหน่ายจางคลายหลุดพ้นของมันเองโดยไม่ต้องเจตนาเพื่อจะละ เพื่อจะวางหรือเพื่อจะคลายหรือเพื่อจะปล่อยอะไรเลย นี่คือ ความหลุดพ้นโดยชอบ เมื่อถึงความเห็นแจ้งอริยสัจ เมื่อนั้นก็ถึงความสิ้นอาสวะซึ่งอยู่ณที่เดียวกัน แล้วการจะเห็นแจ้งอริยสัจก็มีทางเดียวมีการกระทำอันเดียวที่จะกระทำได้สำเร็จโดยสมบูรณ์ได้ คือการเจริญวิปัสสนาหรือเจริญปัญญา แล้วเจ้าการเจริญปัญญาที่เป็นการเจริญปัญญาที่ตรงประเด็นก็คือการเจริญปัญญา ให้เกิดความเห็นแจ้งกายเวทนาจิตธรรมสี่เรื่องนี้ นี้จะเป็นข้อที่ว่าสติปัฏฐานสี่เป็นบ่อที่เกิดแห่งกุศลธรรมอย่างไร สามารถชำระบาปอกุศลอย่างไร ซึ่งโดยสรุปเราต้องเข้าใจว่า พอเราได้ยินคำว่าเจริญสติปัฏฐาน เราก็จะคิดว่าเป็นเรื่องการปฏิบัติ ที่ต้องไปเจริญสติเพื่อให้การเจริญสตินั้นก่อการละก่อการวางก่อการปล่อยละกิเลส ด้วยการเจริญสติปัฏฐานสี่นั้นเลย แต่โดยความเป็นจริงแล้วสติปัฏฐานสี่เป็นเรื่องของการไม่เกี่ยวกับการมานั่งละกิเลสอะไรเลย และก็ไม่ได้เกี่ยวกับการ มาทำการปล่อยวางสิ่งใดเลย การเจริญสติปัฏฐานสี่เป็นเรื่องการเจริญปัญญา เพื่อให้ถึงความเข้าใจในกายเวทนาจิตธรรม ให้สำเร็จให้ได้อย่างเดียวเท่านั้น ผ่านวันคืนเป็นเรื่องของการพยายามจะทำความเข้าใจให้กระจ่างให้กระจ่างให้สำเร็จ อย่างเดียวเท่านั้น แต่พอความเห็นแจ้งหรือความกระจ่างที่แท้จริงถูก กระทำให้สำเร็จขึ้นได้ ผลแห่งความเห็นแจ้งที่แท้จริง ก็จะนำพาการ ปล่อยวางจางคลายหรือทำลายอาสวะของมันเอง โดยไม่ต้องทำการสร้างเจตนาเพื่อจะละเพื่อจะวางหรือเพื่อจะปล่อยสิ่งใดเลย ความรู้ที่ถูกต้องและทรงพลัง ในระดับเห็นแจ้งอริยสัจ จะมีผลต่อเนื่องของมันเองที่จะทำให้จิตนั้นหลุดพ้น จากอาสวะ นี่คือข้อของการเจริญสติปัฏฐานสี่ ว่าสติปัฏฐานสี่ไม่ใช่การละกิเลส ไม่ใช่เป็นการละอกุศล แต่สติปัฏฐานสี่เป็นเรื่องของการเจริญปัญญา